สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมมีรถไซส์เล็กนะฮะอีกหนึ่งคันมาให้ชมนะฮะเป็น Toyota Vios อันนี้เข้ามาใหม่เลยนะฮะสีดำสวยเดิมนะที่สำคัญนะคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะฮะส่วนราคาผมจะให้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพกันก่อนนะนี่นะฮะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเสน่ห์ของ Vios ดูนะฮะ คิ้วโครเมียมหน้ากระจังเห็นไหม นี่นะฮะ คือมันมีเสน่ห์มากนะโฉมนี้นะฮะโฉมปี 2007 นะครับผมนะได้ความเดิมล้อแม็กเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเดิมรถไม่เคยแต่งไม่เคยโหลดนะอ่ะมาดูรอบนอก นี่นะฮะโอ้โหมาแบบนี้เลยนะใครได้ไปนี่นะฮะคุ้มๆเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะมาดูนะล้อเดิมๆของเขาเลยนี่นะครับผมนะเห็นไหมนี่นะครับผมนะท้ายสีสวยเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะมีสปอยเลอร์หลังเล็กๆนะฮะชิ้นเล็กๆนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัว 1.5e นะฮะลูกค้า 1.5e เซ็นเซอร์หลังก็มีให้ทั้ง 4 จุดเลยนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะตามธรรมชาตินะฮะอันนี้เราไม่เก็บนะเราปล่อยให้มันสวยแบบธรรมชาติเลยนะครับผมนะ นี่มาดูข้างในกันเลยนะฮะ <coughs> จะต้อง ร้องว้าวเลยนะครับผมนะ นี่นะขอดูข้างในเลยนะฮะ ภายในนี้ก็ยังไม่ได้สปานะให้เห็นกันสดๆดิบๆนี่นะครับผมนะ โอ้โหข้างในนี่สวยนะเหมาะเลยนะใครที่หารถไซส์เล็ก ไว้ใช้งานนะขับส่วนตัวนะดูนะฮะเบาะโอ้โหสภาพดูนะฮะ ลายหมากรุกใช่ไหม นี่นะฮะแล้วก็มี พรมนะฮะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะนี่นะฮะพรม กันแดดนะไว้ที่คอนโซลนี่นะครับผมนะเกียร์ออโต้นะฮะมาแบบนี้เลยนะสวยๆมากนะเจ้าของเดิมเขาใช้สะอาดมากนะใช้รักษาดีนะฮะกลิ่นข้างในนี่หอมเลยนะครับผมนะไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นบุหรี่นะครับผมนะดูเบาะด้านใน โอ้โหดูนะฮะเคยได้นั่งบ้างหรือเปล่านะ นี่นะฮะ มันสดจริงๆนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ ใครอยากจะดูตัวจริงนะต้องมาเอาให้ได้ นะครับผมนะเดี๋ยวดูด้านท้ายเลย <coughs> ด้านท้าย เรามาดูด้านท้ายว่ามันกว้างไหม มาดูครับตากล้องมาใกล้ๆเลยว้าวเลยนะฮะ โอ้โหถาดรองนะฮะคำว่า Vios นี่นะครับผมนะ นี่รักรถไม่รักรถนะครับผมนะถ้ามีสิ่งนี้อยู่ในรถแสดงว่าคันนั้นเนี่ยสะอาดสวยแน่นอนนะครับผมนะมันกันเลอะกันเปื้อนกันรอยได้หมดเลยนะ มาดูฝั่งทางนี้นะฮะ โอ้โหนี่นะครับผมนะ ผิวพรรณดีมากนะผมกล้าท้าเลยนะหนึ่งในรุ่นเลย นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะโอ้โห เนี่ยมาดูฝั่งนี้กันต่อ โอ้โหนะฮะ นะอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะตรงนี้นะอย่าไปซีเรียสมัน นะครับผมนะเอาภาพรวมเนี่ยนี่นะฮะโอ้โหมีถุงลมด้วย นี่นะฮะ สภาพด้านในนะ กระจกปรับมองข้างไฟฟ้านี่นะครับผมนะ อันนี้ที่วางแก้วนะ โอ้โหนะสดมากเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ ออปชั่นไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท นะอันนี้มีกุญแจรีโมทด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู มาดูนะฮะ นี่แหละสภาพมือเดียวป้ายแดงมันต้องได้สภาพแบบนี้ น็อตไม่เคยขยับนะคานหน้าสวยๆ มา นี่นะฮะแก้ม ซ้ายขวา ดูนะฮะน็อตดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ 1,500 นะ4สูบ VVTi สวยไหมนี่นะฮะต้องเอาให้ได้นะครับผมนะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ถึง2วันเลยนะฮะ วันนี้ เอาไปราคานะฮะ ปี 07 นะครับผมนะ Toyota Vios 1.5e 127,000 บาทนะคันนี้ขายเงินสดนะครับผมนะใครที่สนใจก็ 081-519-8985 นะหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะฮะ @DPR1999 นะครับผมนะใครอยากจะมาชมตัวจริงนะมาได้เลยที่ถนนรามคำแหง164นะติดถนนใหญ่เปิดทุกวันนะฮะย้ำอีกทีนึงนะฮะ 081-519-8985 เบอร์พี่สุพรรณนะสามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะเราเปิดทุกวันนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ